เรื่องเล่าจากหลังไมค์ Entertainment ขอเสนอ ดงหลอน เสียงย่ำเท้าของเหล่าบรรดานักผจญป่าฝ่าหมู่ดงดอนหญ้ารกดังแสกสากจากพรานคนเมืองกลุ่มหนึ่งที่ว่าจ้างในพรานในพื้นที่อย่างพรานศิลป์และพรานเท่าคำมีนำทางเข้ามาตั้งแคมป์ค้างกลางดงลึกเพื่อที่จะออกล่าสัตว์กันด้วยความคะนองไพรตามประสาของคนที่เห็นการล่าเป็นเรื่องสนุกสนานคนทั้งสามรวมทั้งพรานศิลป์แล้วต่างพากันร้อนใจเดินย่ำป่ากันด้วยความเร่งรีบในช่วงเวลาใกล้มืดโดยออกมาจากแคมป์กันตั้งแต่เช้าเพื่อตามหาเพื่อนพรานด้วยกันนั่นคือวิชัยกับมานพและอีกคนก็คือพรานเท่าคำมีที่ทั้งสามแยกตัวออกไปตามรอยวัวแดงกันได้4 วันแล้วไม่เห็นกลับมาจึงทำให้ฝ่ายทางด้านพรานศิลป์นำพาคนที่เหลือคือคุณไพบูลย์และอนันต์หลานชายออกมาตามหาด้วยความเร่งรีบจากประสบการณ์ที่ผ่านมานั้นคงไม่ดีนักหากกลุ่มคณะหายกันไปหลายวันแบบนี้แม้จะมีพรานเท่าซึ่งถือเป็นผู้ที่มีฝีมือคนหนึ่งอย่างพรานคำมีไปด้วยก็ตามป่านนี้ก็น่าจะคงพากันกลับมาได้แล้วถ้าหากระหว่างทางมันไม่เกิดอะไรขึ้นเสียก่อนเป็นยังไงบ้างครับพรานมีร่องรอยบ้างหรือเปล่าเสียงหอบแฮกเอ่ยถามมาจากคุณไพบูลย์ซึ่งเดินตามหลังมาติดๆรั้งท้ายมาด้วยอนันต์ชายหนุ่มที่กำลังคะนองจากวัยของตนซึ่งเป็นเพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกันกับวิชัยและมานพที่หายกันไปนั่นเอง ก็ยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าใดหรอกครับป่าแถวนี้ผมก็ไม่คุ้นเคยด้วยร่องรอยก็มีอยู่หรอกนะแต่ไม่รู้คนพวกนั้นไปกันไกลแค่ไหนคงต้องตามดูกันต่อไปแต่นี่ก็ใกล้จะมืดแล้วคงต้องหาที่พักกันก่อนแล้วล่ะพระหนุ่มนามว่าศิลป์หันมาตอบผู้ว่าจ้างยังยอมรับว่าไม่มั่นใจป่าแถบนี้ไม่เคยย่างกรายเข้ามาเลยแม้สักครั้งเดียวเพียงตามรอยคนพวกนั้นจากประสบการณ์จึงได้เดินทางเข้ามาถึงที่นี่พร้อมกันนั้นก็แงนมองบนท้องฟ้าซึ่งตอนนี้มันก็มืดครึ้มมาราวกับฝนกำลังจะตกในอีกไม่นาน เหมือนฝนจะตกเลยนะครับพรานแบบนี้คงไม่ดีแน่ อนันต์พูดขึ้นบ้างจากการที่เดินรั้งท้ายกับสายลมที่มันเริ่มพัดกระหน่ำมาทำเอาหมู่หญ้าที่สูงถึงเอวเอ็นไหวไปตามแรงต้องคอยจับหมวกเอาไว้เพื่อไม่ให้มันปลิวหายไปกับสายลม รีบหาที่หลบกันก่อนเดี๋ยวครับพรานศิลป์ยังคงพามุ่งหน้าเดินกันต่อพร้อมกวาดสายตามองหาที่ที่พอมันจะใช้หลบฝนและพักค้างคืนกันได้ซึ่งถ้าหากมันตกลงมาในตอนนี้คงจะลำบากกันไม่น้อย ในตอนนั้นเองที่สายตาพรานหนุ่มได้เหลือบไปเห็นร่างของบุคคลในชุดห่มผ้าสีกาสาวพัสเดินลิบๆตาอยู่ห่างออกไปไกลๆจึงคิดว่าทางเบื้องหน้าอาจจะมีถ้ำผาเป็นที่พำนักของพระธุดงค์พอจะใช้หลบฝนได้บ้างจึงนำหน้าเดินไปยังทิศทางนั้นทันทียังไม่ทันถึงสายลมที่พัดแรงก็หอบเอาเม็ดฝนกระหน่ำตกลงมาอย่างมืดฟ้ามัวดินทำเอาทั้งหมดตอนนั้นต้องเร่งฝีเท้าให้เร็วขึ้นแข่งกับฝนที่เทลงมาอย่างบ้าคลั่งจนในที่สุดทั้งสามก็พากันวิ่งมาถึงยังสถานที่แห่งหนึ่งตั้งอยู่กลางใจป่าลึกเข้ามาในดงพบสิ่งปลูกสร้างเป็นศาสนสถานปฏิบัติธรรมศาลาเก่าทรุดโทรมคงถูกสร้างมาแล้วหลายปีและหลายอย่างเช่นกุฏิไม้พระพุทธรูปเก่าๆหุ่นปั้นอีกหลายตัวน่าขนลุกทุกอย่างอยู่ในสภาพที่ทรุดโทรมบ้างสร้างต่อเติมจากเพิงหินผ้าเหลืองเก่าๆที่ขึงไว้ที่ถูกลมตีปลิวสะบัดสถานที่บวกเข้ากับบรรยากาศแล้วมันก็น่าประบันพรั่นพรึงอยู่ไม่น้อยพรานศิลป์พาทุกคนวิ่งเข้ามาหลบยังศาลาหลังเก่ามีผนังเพียงฝั่งเดียวและพื้นไม้ยกสูงผุพังไปบางส่วนที่เหลือถูกปล่อยโล่งสภาพหลังคาสังกะสีแม้จะเก่าแต่ก็ยังไม่มีจุดไหนรั่วซึมทำให้หลบฝนได้เป็นอย่างดีร่างอันเปียกโชกของทั้งสามการฝ่าพายุฝนมาทำให้หนาวสั่นพรานศิลป์จึงรวบรวมเศษกิ่งไม้ใบไม้ที่ถูกพัดเข้ามาภายใต้ชายคาแห่งนี้เพื่อทำการก่อกองไฟขึ้น เสียงฟ้าร้องดังครืนรอบๆบริเวณมันมืดลงแล้วครั้นพอแสงฟ้าแลบจึงปรากฏให้เห็นบรรดาหุ่นปั้นต่างๆภายนอกที่เรียงรายกันอยู่นั้นมันช่างน่าขนลุกยังไงชอบกลถ้าไม่สังเกตเวลาฟ้าแลบแต่ละทีเหมือนมันเคลื่อนที่ย้ายตำแหน่งเองได้ยังไงอย่างนั้นแต่นั่นก็เป็นเพียงจินตนาการจากสองลุงหลานที่ยืนตัวสั่นมองออกไปรอบๆนอกจนกองไฟถูกจุดติดขึ้นจึงพากันขยับเข้าล้อมวงหาเชื้อไฟมาเติมให้มันโหมแรงเพื่อใช้ไล่ความหนาวเย็นออกไปจากร่างกาย ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าป่าลึกขนาดนี้จะมีสำนักสงฆ์ซ่อนอยู่สถานที่นี้เป็นสถานที่ที่น่าพิศวงจริงๆคุณไพบูลย์เอ่ยขึ้นแข่งกับเสียงฝนขณะที่ทุกคนกำลังนั่งผิงไฟกันอยู่ นั่นสิลุงมันคงจะถูกทิ้งร้างมานานหลายปีแล้วนะอนันต์เอ่ยตอบแต่พรานศิลป์ไม่คิดเช่นนั้นเพราะก่อนจะมาถึงตนได้มองเห็นพระภิกษุเดินอยู่ทางนี้วัดร้างหรือสถานที่ปฏิบัติธรรมจะต้องมีพระพำนักอยู่ที่นี่แน่นอนแต่ก็ยังไม่ได้พูดอะไรเพราะถึงตอนนี้ก็ยังไม่เห็นพระรูปนั้นเลยจากฝนที่ตกกระหน่ำท่านคงพักอยู่ในกุฏิสักหลังหนึ่งกระมังจึงยังไม่พบเจอพระรูปนั้นคิดว่าหากฝนหยุดจะได้ขออนุญาตพักค้างคืนกันเสียที่นี่ นานเท่าไรไม่รู้แต่คงผ่านไปแล้วราวชั่วโมงกว่าๆฝนเริ่มซาลงแล้วแต่ก็ยังคงเป็นเม็ดปรอยๆทุกอย่างตกอยู่ในความมืดเท่าที่พรานศิลป์สังเกตมองยังไม่มีแสงไฟจากกุฏิหลังไหนเลยซึ่งก็แปลกอยู่ไม่น้อยเพราะตนมั่นใจว่ามีพระภิกษุอยู่ที่นี่แน่นอน มองหาอะไรอยู่หรือครับพรานเสียงจากชายหนุ่มที่สังเกตเห็นพรานศิลป์มาสักพักเอ่ยถามขึ้นอย่างนึกสงสัย กำลังมองหาพระอยู่นะครับก่อนจะมาถึงที่นี่ผมเห็นมีภิกษุเดินอยู่วับๆก็เลยคิดว่าคงเป็นพระที่พักอยู่ยังสถานที่แห่งนี้เราจะได้ขออนุญาตพักค้างคืนกันนะครับ พระหนุ่มเอ่ยตอบในขณะที่สายตามองไปเรื่อยๆ แต่ดูจากสภาพแล้วไม่น่าจะมีคนนะครับพรานผมไม่เห็นมีแสงไฟจากตรงไหนเลยมีแต่กองไฟที่เราก่อขึ้นอยู่ตรงนี้อีกอย่างถ้าท่านเห็นว่าเรามาที่นี่จริงๆก็คงจะออกมาถามแล้วหรือไม่ก็คงจะจำวัดไปแล้วนะพราน คุณไพบูลย์พูดขึ้นมาอย่างไม่ได้ใส่ใจแกก็ยังคงนั่งผิงไฟอยู่อย่างนั้นเพราะเนื้อตัวเสื้อผ้ายังไม่แห้งดีเลย เอาเถอะครับเดี๋ยวผมว่าจะเดินดูรอบๆเสียหน่อยยังไงก็รอกันอยู่ที่นี่นะครับจะเดินออกไปไหนเพราะผมรู้สึกไม่ค่อยดีกับสถานที่แห่งนี้เท่าไหร่ ทั้งสองพยักหน้าเป็นอันตกลงก่อนที่อานันท์จะหาเศษไม้มาเพิ่มใส่ในกองไฟพรานศิลป์ใช้ไฟฉายที่มีค่อยๆเดินสำรวจไปยังสถานที่ร้างกุฏิพระที่อยู่ห่างออกไปทุกหลังมันเก่าทรุดโทรมไปหมดแล้วคงจะถูกสร้างมาหลายสิบปีและห่างร้างผู้อาศัยมานานเช่นกันถ้าว่าดูจากสภาพแล้วหากย้อนกลับไปยังสมัยที่ที่แห่งนี้ยังคงมีพระจำพรรษาอยู่ก็คงจะเป็นศูนย์รวมศรัทธาของญาติโยมจำนวนไม่น้อยถึงเข้ามาสร้างกันได้ถึงเพียงนี้ในป่าดงลึกหรือไม่แน่ว่าใกล้ๆกันนี้อาจจะมีหมู่บ้านตั้งอยู่ก็เป็นได้ หลังจากเดินดูไปเรื่อยๆกับสายฝนที่โปรยปลายเบาๆแสงฟ้าและแปรปราบอยู่เป็นระยะไม่ขาดไม่ว่าจะเดินดูไปทุกที่ก็ไม่เห็นจะมีวี่แววของพระภิกษุที่เห็นก่อนหน้าหรือว่ามันจะไม่มีใครอยู่ที่นี่จริงๆในระหว่างที่พรานศิลป์กำลังดูหลังสุดท้ายพลันเสียงปืนก็ดังติดกัน 3-4 นัดจากทางด้านของคุณไพบูลย์กับอนันต์ทำให้พรานศิลป์รีบวิ่งกลับไปทันทีทางฝั่งนั้นคงจะมีเรื่องเกิดขึ้นแน่นอน เกิดอะไรขึ้นยิงอะไรกันเสียงร้องถามมาจากไกลของพรานหนุ่มที่วิ่งใกล้เข้ามาถึง ไอ้นั่นน่ะสิพรานอยู่ๆมันก็ยิงคุณไพบูลย์หันไปทางหลานชาย เกิดอะไรขึ้นหรือคุณอนันต์ พรานศิลป์หันไปถามพร้อมกับส่องไฟฉายออกไปรอบๆบริเวณจึงพบร่องรอยรูปปั้นที่หัวขาดบ้างมือขาดบ้างคงเป็นผลมาจากกระสุนปืนเมื่อกี้ ก็หุ่นพวกนั้นนะสิพรานอยู่ๆมันก็มายิ้มให้ผมโอ้มันน่าขนลุกชะมัดผมว่าที่นี่มันไม่ปกติสิแล้วล่ะอนันต์น้ำเสียงสั่นท่าทางตื่นกลัวอย่างเห็นได้ชัดพรานศิลป์จึงหันไปถามทางด้านคุณไพบูลย์ จริงหรือครับคุณไพบูลย์ที่ว่าหุ่นพวกนั้น ไม่รู้สิครับพรานผมก็ไม่เห็นว่ามันจะผิดปกติตรงไหนนะสงสัยเอ็งจะตาฝาดไหนนั่นคุณไพบูลย์ตอบพร้อมกับหันไปพูดกับหลานชายพอมองดูหุ่นปั้นพวกนั้นมันก็ยังอยู่ในท่าเป็นปกติหุ่นปั้นรูปชาวบ้านกำลังทำท่าทางต่างๆที่คงเห็นได้ตามวัดทั่วไปหากว่าแต่ตอนนี้มันก็ดูหลอนอยู่ไม่น้อย คงจะเดินทางเหนื่อยเลยเห็นภาพหลอน คุณไพบูลย์บ้าต่อ จริงๆนะพรานฉันมั่นใจว่าหุ่นพวกนั้นมันขยับได้แถมยังหันมายิ้มให้จริงๆอนันต์ก็ยังยืนยันเสียงแข็งซึ่งตัวของพรานเองก็พยักหน้ารับเนื่องด้วยพอจะสัมผัสได้ว่าทุกอย่างในที่แห่งนี้มันจะต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลอยู่แน่ๆเอาเถอะครับยังไงพวกเราก็ต้องคอยระมัดระวังตัวกันไว้ก่อนผมไปเดินดูมาแล้วที่นี่คงไม่มีใครอยู่จริงๆพรานศิลป์กล่าวพลางถอนหายใจในขณะที่อนันต์ก็ยังคงระแวงหุ่นปั้นพวกนั้นอยู่ งั้นคืนนี้ก็พักกันก่อนเดี๋ยวผมจะอยู่เฝ้าเวรยามให้กะแรกพอพรานว่าดังนั้นก็เป็นอันตกลงสองลุงหลานนักนิยมไพรที่เป็นถึงระดับผู้บริหารอย่างคุณไพบูลย์แต่ก็ชื่นชอบการเข้าป่าล่าสัตว์ไม่ต่างไปจากตัวหลานชายทั้งสองจัดหาที่หลับที่นอนใกล้ๆกับกองไฟนั่นเองโดยมีพรานศิลป์คอยนั่งเฝ้ายามให้ในกะแรกโดยตัวพรานไม่ลืมที่จะทำการร่ายมนต์ทำเกตข่ายพระเวทป้องกันไว้ตามที่ได้ร่ำเรียนมาเป็นปกติของพรานป่าที่ต้องพักค้างแรมกันในดงลึกสถานที่ที่มันซุกซ่อนความลึกลับเอาไว้มากมายท่ามกลางบรรยากาศที่น่าประบั่นพรั่นพรึงทั้งฝนฟ้าแม้จะเริ่มสงบลงแล้วทว่ามันก็เต็มไปด้วยความเย็นยะเยือกทั้งสภาพของสถานที่ที่มันไม่น่าพิรมเอาเสียเลยเวลาเคลื่อนคล้อยเข้าสู่ช่วงดึกสงัดทุกอย่างรอบๆกายตกอยู่ภายใต้ความเงียบมันไม่มีแม้แต่เสียงแมลงไพรดึงเดดเตไรเลยสักนิดความเพลียทำให้พรานศิลป์เริ่มรู้สึกง่วงเพราะตั้งแต่เข้าป่ามาจนถึงเหตุการณ์ที่กลุ่มพรานเฒ่ากับผู้ว่าจ้างหายตัวไปก็แทบไม่ค่อยจะได้พักผ่อนจึงมีบางครั้งที่ร่างกายเผลอเคลิ้มจะหลับแต่ด้วยความที่เป็นพรานป่าประสบการณ์สูงจึงรีบดีดตัวตื่นขึ้นมาเป็นอยู่อย่างนั้น 2-3 ครั้งเห็นจะได้ ในจังหวะนั้นเองที่เหมือนกับรอบๆนอกเกิดการเคลื่อนไหวหรือจะคิดไปเองหุ่นปั้นเหมือนมันจะขยับเปลี่ยนท่าทางไปทำให้พรานหนุ่มจับปืนแน่นเพ่งสายตาจ้องมองดูให้ดีๆอีกครั้งอาจจะเป็นแค่เพราะความง่วงที่ทำให้รู้สึกแบบนั้นแต่เมื่อมองถัดออกไปจึงได้เห็นเป็นเงาตะคุ่มของบางอย่างเหมือนกำลังจะแอบมองพวกตนอยู่พอเห็นว่าฝ่ายนายพรานเห็นตนเข้าแล้วมันก็รีบรุดตัวออกไปเห็นหลังไวๆในความมืดพรานศิลป์นั่งสังเกตอยู่อีกสักพักก็มีเงาร่างเดิมผ่านแวบไปมาอยู่ห่างๆให้เห็นอยู่ตลอดเวลาแต่บุคคลผู้นั้นพยายามแอบมองสังเกตการยังไงอย่างนั้น คุณไพบูลย์คุณอนันต์พระหนุ่มที่เห็นท่าไม่ดีจึงได้หันไปเรียกปลุกทั้งสองให้ตื่นขึ้นสองลุงหลานงัวเงียขึ้นมาอย่างว่าง่าย ถึงคิวเราอยู่เวรยามแล้วใช่ไหมพรานอนันต์ถามขึ้นพลางเอามือขยี้ตาก่อนจะจับปืนขึ้นมาถืออย่างเตรียมพร้อมด้วยความเคยชินไม่ต่างไปจากคุณไพบูลย์ผู้เป็นลุง เปล่าคุณสองคนเห็นนั้นไหม พรานศิลป์ชี้มือให้ดูทั้งที่ตนพบกับร่างบางอย่างที่มาด้อมๆมองๆอยู่ทั้งสองมองตามไปในความมืดพอจะเห็นได้ลางๆ เหมือนจะมีคนอยู่ตรงนั้นนะพรานอนันต์เอ่ยขึ้นเมื่อเพ่งมองดูแล้ว นั่นสิใครกันหรือจะเป็นพระสงฆ์ที่พรานว่าท่านเห็นพวกเราแล้วไม่กล้าเข้ามาใกล้หรือเปล่าพวกเราก็มาแบบไม่บอกไม่กล่าวแถมยังยิงปืนออกไปตั้งหลายนัดท่านอาจจะกลัวเลยเฝ้ามองดูคุณไพบูลย์ออกความคิดเห็นเมื่อมองดูแล้วร่างนั้นก็ยังคงอยู่มันมีความเป็นไปได้อย่างที่พูด แต่มันก็น่าแปลกนะครับถ้าเป็นอย่างที่ว่าก็ไม่เห็นจะต้องมาทำลับๆล่อๆแบบนี้เรากับตั้งใจจะทำให้เห็นยังไงอย่างนั้นแบบนี้มันยิ่งเป็นเป้าสายตาผิดวิสัยพระป่าที่ผมเคยพบเจอ ยังไงก็แล้วแต่อย่าได้ไว้ใจเป็นอันขาดเลย พรานศิลป์พูดอย่างนึกสงสัยทางบอกให้ทั้งสองเฝ้าระวังให้ดีทางด้านคุณไพบูลย์ที่สังเกตเห็นท่าทางพรานดูเพลียๆแต่ก็ยังมีแววตาเป็นกังวลเพราะสถานการณ์รอบๆนอกมันไม่น่าไว้ใจ ไม่ต้องห่วงหรอกครับพรานถ้ามันมาไม่ดีเดี๋ยวได้กินลูกปืนผมแน่ว่าแต่พรานนอนพักผ่อนสักหน่อยจะดีกว่านะทางนี้ผมกับไอ้นันจะดูแลต่อเอง ใบหน้าและสายตาที่ดูแน่แน่วของสองลุงหลานและฝีมือการยิงปืนของทั้งสองที่พรานศิลป์เคยเห็นมาแล้วว่าฝีมือไม่น้อยหน้ากว่าพรานมืออาชีพตนจึงไว้วางใจและขอนอนพักเอาแรงสักนิด จากที่นั่งสังเกตร่างเงานั้นมาพักใหญ่ก็ยังไม่เห็นว่ามันจะทำอะไรนอกจากจะเดินมามองเป็นช่วงๆจึงปล่อยให้สองคนอยู่เวรยามเฝ้าคอยดูพร้อมกำชับว่าอย่าได้ออกจากบริเวณศาลาแห่งนี้เป็นอันขาดหากเห็นท่าไม่ดีให้เรียกตนและยิงได้ทันทีถ้ามันเป็นคนธรรมดาที่หมายปองทำร้ายกลุ่มคณะเห็นทีสองลุงหลานคงจะรับมือได้ยากหากแต่มันเป็นพวกภูตผีป่าหาดงเขตคายอาคมที่ทำไว้คงพอจะช่วยต้านทานได้ถ้าผีพวกนั้นฤทธิ์เดชไม่มากพอมันคงจะเลือกที่จะไม่เข้ามายุ่ง พอผ่านไปไม่นานพรานศิลป์หลับไปแล้วคงเหลือแต่คุณไพบูลย์และอนันต์นั่งเฝ้าเวรยามโดยไม่ละสายตาไปจากร่างเงาดำตั้งแต่ที่มันเดินหายลับไปทุกอย่างเหมือนจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นจนทั้งสองเลิกสนใจถ้าว่าพอหันกลับไปมองอีกทีก็ได้พบเข้ากับเงาดำทะมึนอีกครั้งคราวนี้ชัดเจนว่ามันกำลังค่อยๆเดินเข้ามาในทางที่พวกตนพักอยู่ เฮ้ยนั่นดูสิลุง อนันต์รีบชี้มือบอกให้ลุงดูทันทีเมื่อร่างนั้นค่อยๆเดินเข้ามาหาทำให้ทั้งสองรีบจับปืนขึ้นตั้งท่าเตรียมพร้อมใครก็ตามที่เข้ามาหักมุ่งร้ายก็พร้อมที่จะกระหน่ำยิงในทันที เงาร่างของคนผู้นั้นเดินฝ่าความมืดเข้ามาใกล้เรื่อยๆจนระยะที่สายตามองเห็นชัดเจนขึ้นจากแสงกองไฟทำให้รู้ว่าคนที่เดินเข้ามานั้นอยู่ในชุดห่มจีวรสีคล้ำเป็นพระภิกษุอายุอานามก็คงจะสักประมาณ40ปลายเข้าไปแล้วเดินมาใกล้จะถึงก็ได้หยุดชะงักพร้อมกับถอยหลังออกไปราว 2-3 ก้าวเป็นท่าทางที่น่าแปลกชอบกลแต่ก็ไม่ได้เดินเข้ามาใกล้อีกคงยืนอยู่ห่างๆท่าทางกังวลใจจากนั้นจึงเริ่มเอ่ยขึ้นว่า พวกโยมมาพักกันตรงนี้เห็นทีจะไม่เหมาะเท่าไรไปกับอาตมาเถอะอาตมาจะพาไปพักที่อื่น พอสองคนได้ยินก็ถึงกับมองหน้ากันดึกเดินค่ำคืนมีพระมาบอกให้ย้ายที่พักซึ่งพักตรงนี้ไม่รู้ว่าไม่เหมาะสมตรงไหนทั้งๆที่มันเป็นสถานที่ร้างไม่ได้กีดขวางใครที่ไหนถึงจะดูไม่เหมาะสมตามที่พระรูปนั้นกล่าวอีกทั้งท่าทีแปลกๆของภิกษุกลางดงกลางดอนคงไว้ใจอะไรไม่ได้สำหรับพรานสองลุงหลานจึงได้ประทับปืนพร้อมเล็งปลายกระบอกไปยังพระรูปนั้นทันที หมายความว่ายังไงกันหลวงพี่ที่ว่าพักที่นี่มันไม่เหมาะนะแล้วตัวท่านเล่าพักที่ไหนกัน คุณไพบูลย์เค้นถามออกไปอย่างชั่งใจ ตามอาตมาออกไปจากที่นี่ก่อนเถอะเดี๋ยวจะพาไปพักที่ใหม่พระรูปนั้นยังคงพูดให้ชวนสงสัย แล้วพักที่ไหนกันล่ะพวกเราก็เห็นแต่ป่าแต่เขากับพื้นที่แห่งนี้ถูกทิ้งร้างไปพักที่ไหนมันก็คงไม่ต่างกันพวกเราไม่ไปกับท่านหรอกท่านกลับไปเถอะและหากขืนเข้ามาอีกพวกเรายิงไม่ไว้หน้าแน่บอกว่าคนจะเข้าใจนะท่านฝ่ายคุณไพบูลย์พูดต่อสายตาจ้องมองเขม็งอย่างไม่ไว้วางใจ นั่นสิหลวงพ่อนี่หรือท่านจะห่วงที่นี่จะไม่ไล่พวกเราไปที่อื่นอย่างนั้นหรือ อนันต์ถามออกไปตามความคิดเป็นพระเป็นเจ้ามาห้ามคนเข้าพักในวัดแถมยังเป็นวัดร้างแบบนี้ใช้ได้ที่ไหน ไม่ใช่ดังนั้นนะโดมแต่ออกมาแล้วไปกับอาตมาเถอะดูที่นี่ไม่ได้ ภิกษุพูดพร้อมเดินไปเดินมาตามแนวด้านหน้าคล้ายกับอยากจะเข้ามาหาแต่ก็ทำไม่ได้แถมยังมีอาการลนลานอย่างเห็นได้ชัดมันยิ่งทำให้ทั้งสองที่มองอยู่นึกระแวงกับพระรูปนี้ และแล้วภิกษุรูปนั้นก็เหมือนจะทำกิจไม่สำเร็จในเมื่อคณะพรานต่างไม่ออกไปกับตนจังหวะนั้นได้แหงนมองขึ้นไปดูบนท้องฟ้าในยามราตรีเมฆครึ้มจากฟ้าฝนที่ตกลงมาก่อนหน้าบัดนี้สว่างออกเผยเห็นดวงจันทร์ส่องแสงนวลก็เห็นดังนั้นจึงรีบหันหลังเดินจากไปทันทีในทิศทางเดิมที่มาปล่อยพรานคนเมืองได้แต่งวยงงนึกสงสัยในอากัปกิริยาของพระสงฆ์กลางดึกรูปนี้แต่ก็ปล่อยไปแบบนั้นโดยไม่พูดอะไรกันต่อ ไม่นานต่อจากนั้นปันมีร่างเงาตะคุ่มมุ่งเข้ามาทางนี้อีกแล้วคราวนี้มาด้วยกันถึง3 คนในสภาพหอบหิ้วฝ่าความมืดมาด้วยความเร่งรีบราวกับกำลังหนีการไล่ล่าท่าทางเหมือนจะมีคนได้รับบาดเจ็บถูกหิ้วแขนทั้งสองข้างตะเกียกตะกายกันมาอย่างทุลักทุเลในระยะเวลาเพียงไม่กี่อึดใจก็เข้ามาใกล้ยังที่ทั้งสามพักอยู่ท่ามกลางความแปลกใจของสองลุงหลานพอมองเห็นก็ได้ก็ถึงกับตกอกตกใจ อ๋อไอ้ชัยไอ้นบพรานคำเสียงร้องทักขึ้นในทันทีเพราะกลุ่มคนที่หอบหิ้วกันมานั้นมันคือพวกคนที่ตนกำลังออกตามหาแต่เหตุไฉนถึงได้มีสภาพสะบักสะบอมกันมาอย่างนี้ วิทัยกับพรานเท่าคำช่วยกันพยุงร่างของมานพที่เหมือนจะบาดเจ็บหนักเนื้อตัวเต็มไปด้วยบาดแผลสภาพน่าเป็นห่วง มันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงได้เป็นแบบนี้กัน พวกเราโดนเสือมันเล่นงานนะครับมันไล่ล่าพวกเราแทบจะเสียท่าต้องรีบหนีกันมาเกือบเอาตัวไม่รอดนี่จะเพิ่งพูดอะไรกันเลยครับนายรีบออกมาช่วยกันก่อนเถอะเสียงพรานเฒ่าเอ่ยตอบกลับมา ถ้าอย่างนั้นก็พากันเข้ามาข้างในก่อนสิ เสียงแทรกจากพรานหนุ่มที่ลุกขึ้นมาพอดีพร้อมกับดึงแขนของคุณไพบูลย์และอนันต์เอาไว้เมื่อทั้งสองเกือบจะเดินออกไปอยู่แล้ว อะไรกันนะพรานเรารีบช่วยพวกนั้นก่อนดีกว่านะ อนันต์ทำท่าไม่เข้าใจด้วยเพราะความเป็นห่วงเพื่อนที่ได้รับบาดเจ็บจึงลืมนึกไปถึงความเป็นไปได้พอมองดูอีกทีคนพวกนั้นก็หยุดยืนอยู่ในตำแหน่งเดียวกันกับพระภิกษุที่มาก่อนหน้านี้ความแปลกก็คือทำไมถึงไม่ยอมเข้ามาทางด้านในเรื่องนี้ตัวพรานศิลป์นั้นรู้ดีเพราะตนเป็นคนทำข่ายเขตอาคมเอาไว้จึงรู้ได้ทันทีว่าคนพวกนี้ต้องไม่ใช่พวกของพรานเฒ่าคำแน่นอน ใจเย็นๆก่อนนะครับคอยดูให้ดีก่อนเถอะ พรานตอบออกมาเสียงราบเรียบก่อนจะเล็งปืนไปยังร่างของคนทั้งสามซึ่งยืนอยู่ห่างออกไปไม่ไกลเท่าไหร่นักร่างของคนพวกนั้นชะงักงันขึ้นมาทันที เอ็งจะทำบาปอะไรกันว่าไอ้ทิศศิลป์นี่พวกเราเองนะ พรานเฒ่าคำมีร้องปรามออกมา มันจะจริงหรือตาคำมีจะไม่บังเอิญเกินไปหน่อยหรือพรานศิลป์เอ่ยก่อนจะได้พูดต่อไปอีก ถ้าอย่างนั้นก็เข้ามาข้างในมาหาพวกเราสิเช่นคำนายพรานหนุ่มคนพวกนั้นก็ยังยืนนิ่งไม่มีการขยับเข้ามาใกล้ นี่พรานบ้าไปแล้วแน่ๆไอ้นั้นเอ็งช่วยพวกข้าทีสิวะ เสียงวิชัยหันไปทางอนันต์พร้อมแสดงท่าทางจะไม่ไหวอยู่แล้วซึ่งเหมือนอนันต์จะเริ่มคล้อยตามจากภาพที่เห็นเพื่อนของตนกำลังได้รับบาดเจ็บมันทนไม่ได้ที่จะอยู่นิ่งเฉยชายหนุ่มที่ไม่ประสาป่าด้วยประสบการณ์อย่างน้อยจึงเดินออกไปโดยไม่สนใจคำห้ามปรามของพรานศิลป์ชั่วอึดใจเดียวก็ก้าวออกจากข่ายเขตอาคม มัจจุราชที่อาแขนรอรับด้วยความกระหายแต่ทันใดนั้นเสียงปืนก็ดังขึ้นพร้อมกับคุณไพบูลย์ที่เอื้อมมือจุดดึงร่างของหลานชายกลับมาทันทีที่พรานศิลป์ยิงใส่คนกลุ่มนั้นมันก็กลับกลายร่างเดิมของมันทันตาเห็นผีป่ารูปร่างดุจลิงข้างเนื้อตัวเป็นขนดวงตาแดงก่ำส่งเสียงหวีดร้องออกมาอย่างโกรธเกรี้ยวพุ่งตัวเข้ามาหวังจู่โจมคณะพรานแต่มันก็ไม่สามารถทะลุผ่านข่ายเขตอาคมเข้ามาได้คุณไพบูลย์และอนันต์เห็นดังนั้นจึงรีบยกปืนขึ้นประทับก่อนจะเหนี่ยวไกยิงไปหลายนัดเสียงปืนดังก้องสนั่นไปทั่วผีป่าข้างสมุนไพรเห็นท่าไม่ดีมันจึงกระโดดหนีหายไปทั้งหมดถึงกับนั่งลงหอบหายใจแรงนึกตื่นกลัวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นี่มันอะไรกันพรานทำไมคนพวกนั้นจึงกลายเป็นผีป่าไปซะได้คุณไพบูลย์เอ่ยถามทั้งๆอยู่ในอาการตกใจ อำนาจแห่งป่ามันก็เป็นอย่างนี้แหละครับพวกผีป่าหรือพวกสมิงมันสามารถแปลงร่างเป็นคนได้โดยเฉพาะคนที่มันฆ่า พรานศิลป์พูดมาถึงตอนนี้ก็ถึงกับหยุดชะงักไม่ต่างจากสองลุงหลานที่ฟังอยู่ ที่แสดงว่าพวกนั้น คือผมคิดว่าคนพวกนั้นคงตายหมดแล้วรวมถึงพวกเราเองก็อาจจะไม่รอดคืนนี้ก็ได้ พระหนุ่มตอบออกมาด้วยท่าทีกังวลใจ หมายความว่ายังไงกันพรานที่ว่าเราอาจจะไม่รอดนะ อนันต์แย้งถามขึ้นมาอย่างสติแตกทำให้พรานศิลป์ส่งสัญญาณให้ทุกคนหันไปมอง ผมว่าอาถรรพ์ของที่นี่มันคงไม่ปล่อยพวกเราไปง่ายๆแน่ สิ้นคำพูดของผู้เป็นพรานสายลมก็โหมพัดแรงเสียงน้ำฝนที่ค้างตามใบไม้ร่วงดังซ่าก่อนที่เหล่าบรรดาต้นไม้น้อยใหญ่จะโยกเอ็นไหวเหมือนกับมีตัวอะไรขยมอยู่ตามกิ่งก้านพร้อมกับสายลมพัดแรงจะดูน่าพรั่นพรึง นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นอีกล่ะพราน คุณไพบูลย์ร้องถามเสียงสั่นอาการไม่ต่างไปจากอนันต์หลานชายพรานศิลป์ไม่ได้ตอบอะไรเพราะยังคงเพ่งมองไปรอบๆตัวเพื่อตรวจสอบดูสถานการณ์ในตอนนั้นเองที่รับรู้ได้ถึงการเคลื่อนไหวจากเหล่าบรรดาหุ่นปั้นที่อยู่รอบๆตัวพวกนั้นมันขยับไปมาพร้อมส่งเสียงหัวเราะประสานกันจนดังก้องน่าขนลุกพวกมันราวกับมีชีวิตชีวาขึ้นมาอย่างไม่น่าจะเป็นไปได้ร่างกายขยับเขยื้อนพากันเดินเข้ามาทางด้านหน้าศาลาที่พรานทั้งสามต่างพากันยืนอึ้งตะลึงงัน นั่นลุงมันเหมือนกับที่ผมเห็นก่อนหน้านี้เลย อนันต์เอ่ยขึ้นนึกไปถึงครั้งที่ตนยิงใส่หุ่นรูปปั้นพวกนี้ก่อนหน้าพรานศิลป์นั้นก็ยกปืนขึ้นตั้งท่าเตรียมรับมือกับหุ่นผีพิลึกพิลั่นแถมยังเดินมุ่งหน้าเข้ามาหาอย่างประสงค์ร้าย เตรียมปืนให้พร้อมนะครับถ้ามันเข้ามาใกล้จัดการยิงได้เลยพรานศิลป์หันมาเตือนให้ทั้งสองได้สติต่างคนจึงเตรียมอาวุธขึ้นมาพร้อมภาวนาให้เขตข่ายอาคมป้องกันไม่ให้พวกมันเข้ามาได้ซึ่งก็เหมือนเขตข่ายอาคมจะยังได้ผลเมื่อพวกมันเข้ามาหยุดยืนนิ่งมันจะไม่สามารถฝ่าเข้ามาหาคนทั้งสามได้จึงได้ตะวนอยู่รอบๆส่งเสียงอื้ออึงดังก้องไปทั่วทั้งบริเวณ นี่มันอะไรกันหุ่นปั้นพวกเนี้ยอนันต์บ่นทั้งยังเฝ้าจับตามองลำพังสภาพของมันก็ดูน่าเกลียดอยู่แล้วด้วยฝีมือช่างปั้นที่คงไม่ได้เก่งในเรื่องงานศิลปะยังอุตส่าห์ลุกมาเดินส่งเสียงได้อีก เขตอาคมของพรานจะต้านมาได้นานไหมล่ะคุณไพบูลย์หันไปถามทางด้านพรานศิลป์เมื่อเห็นว่าผีหุ่นพวกนี้มันพยายามที่จะฝ่าเข้ามาอย่างไม่ลดละ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็คงจะได้ถึงเช้าคิดว่าถ้าสว่างแล้วผีพวกนี้คงสิ้นฤทธิ์ไปเองนะครับ หมายความว่ายังไงกันพรานที่ว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะ สิ้นคำพูดของคุณไพบูลย์จึงตามมาด้วยเสียงสวดคาถาดังแว่วบทสวดนี้ไม่รู้ว่าเป็นภาษาอะไรแทรกมากับสายลมแม้แต่ตัวพรานศิลป์ที่ร่ำเรียนวิชามาไม่น้อยยังไม่เข้าใจในบทสวดที่ได้ยินแต่นั่นมันเหมือนกับส่งพลังให้กับหุ่นผีพวกนี้ที่ทำให้พวกมันดูจะบ้าคลั่งขึ้นวิ่งกระแทกเข้ามาชนเขตข่ายอาคมจนแทบจะหลุดเข้ามาได้เท่านั้นเองเสียงปืนจากพรานทั้งสามจึงดังแผดก้องขึ้นกระสุนพุ่งเจาะร่างหุ่นรูปปั้นนั้นจนมันแตกกระจายหาหยุดยั้งผีพวกนี้ได้มันก็ยังคงตะกายเข้ามาอย่างบ้าคลั่งพรานศิลป์เห็นท่าไม่ดีจึงรีบร้องสั่งทั้งสองคน ช่วยกันยิงต้านไว้ก่อนนะครับอย่าให้มันเข้ามาได้ ว่าจบพรานศิลป์จึงนั่งลงทำสมาธิก่อนจะหยิบเอาหุ่นรูปปั้นควายธนูออกมาบริกรรมคาถาเพียงชั่วอึดใจเดียวก็เป่าพรวดลงไปปรากฏกายของพญาควายตัวใหญ่ลำตัวสีดำเป็นเงาพุ่งออกไปชนกวาดหุ่นพวกผีล้มระเนระนาดพรานศิลป์นั่งนิ่งต้องใช้วิชาขั้นสูงบังคับควายธนูวิชานี้กินพลังงานเป็นอย่างมากเพราะต้องใช้จิตที่แข็งแกร่งในการควบคุมภาพควายอาถรรพ์ที่ถูกปลุกเสกขึ้นมาสู้ฟัดกับหุ่นผีพวกนั้นอย่างบ้าคลั่งท่ามกลางความอึ้งทึ่งจากทั้งสองลุงหลานที่ยืนอ้าปากค้างไม่เคยนึกว่าเรื่องนี้มันจะมีอยู่จริงจนได้เห็นกับตาก็คราวนี้ เป็นเวลานานหลายนาทีที่เสียงสวดมนต์นั้นจะเงียบเบาลงจนเงียบหายไปในที่สุดหุ่นผีจึงสิ้นฤทธิ์กลับกลายมาเป็นรูปปั้นนิ่งแข็งตามเดิมควายธนูจึงถูกเรียกกลับมาพร้อมกับพรานศิลป์ที่ถอนออกจากสมาธิก่อนจะเก็บรูปปั้นควายธนูเข้าไว้ในย่ามทุกอย่างกลับเข้าสู่ความเงียบอีกครั้งพร้อมกับรุ่งเช้าที่ใกล้จะมาเยือนทันใดนั้นมีร่างของพระภิกษุรูปเดิมเดินกลับเข้ามาพร้อมกับจุดยืนอยู่นอกเขตข่ายอาคมดังเดิม อ๋อหลวงพ่อรูปเมื่อคืนคุณไพบูลย์และอานันต์ยกปืนจ่ออีกรอบด้วยนึกบั่นว่าจะมีอะไรพิลึกพิลั่นเกิดขึ้นอีกแต่พระรูปนั้นหาได้ตกใจไม่ อาตมาเตือนแล้วว่าให้ไปพักที่อื่นนี่ยังดีที่พ่อหนุ่มมีวิชาอาคมเก่งกล้าผิดกับกลุ่มคนที่มาก่อนหน้านี้ หลวงพ่อพระภิกษุเอ่ยขึ้น หมายความว่ายังไงมันเกิดอะไรขึ้นกับคนพวกนั้นพรานศิลป์รีบถามกลับออกไปทันทีเพราะตัวภิกษุคงจะหมายถึงกลุ่มคนที่พวกตนกำลังตามหาอยู่เป็นแน่ทำให้หลวงพ่อถอนหายใจ ที่นี่มันอาถรรพ์แรงพวกที่มาก่อนหน้าก็เข้ามาพักที่นี่แล้วก็ถูกอาถรรพ์เล่นงานวิ่งหนีกันไปตายหมดแล้วศพอยู่ห่างไปในป่าทางโน้น ว่าแล้วภิกษุท่านจึงชี้ให้ดูทิศทางทำเอาทุกคนต่างสลดใจไปตามๆกัน แล้วหลวงพ่ออยู่ที่นี่ทำไมถึงไม่เป็นอะไรแล้วทำไมไม่ช่วยพวกของผมบ้างเล่า คราวนี้อนันต์พูดขึ้นน้ำเสียงดูจะไม่ค่อยพอใจ ทำเอาภิกษุถอนหายใจอีกครั้งก่อนจะเล่าเรื่องราวทั้งหมดออกมา เดิมทีอาตมามาพำนักอยู่ที่นี่มาหลายสิบปีแล้วเพิ่งบวชได้ไม่กี่พรรษาสถานที่แห่งนี้เป็นสถานปฏิบัติธรรมของแม่ชีจันทร์ชาวบ้านต่างนับถือและมาช่วยกันสร้างเป็นสำนักสงฆ์ด้วยแรงศรัทธาแต่ใครจะคิดว่าแท้ที่จริงแล้วแม่ชีจันจะฝักใฝ่ในทางมืดทำพิธีพิลึกอุบาทชักชวนผู้คนมาร่วมลัทธิผิดแปลกอย่างลับๆจนอาตมาที่ยังเป็นพระผู้น้อยรู้เข้าด้วยเห็นว่ามันผิดหลักของศาสนาตามที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้จึงคัดค้านไม่เห็นด้วยเหตุนั้นทำให้อาตมาถูกฆ่าตายหมกไว้ที่นี่ดวงวิญญาณต้องวนเวียนอยู่ที่นี่ไปไหนไม่ได้เพราะเห็นเรื่องราวต่อจากนั้นอยู่ๆก็เกิดการตายผิดแปลกของคนที่เข้ามาร่วมลัทธิด้วยอำนาจมืดดำเข้าครอบงำจนท้ายที่สุดก็ได้จบลงด้วยไม่มีใครเหลือหลอดทิ้งไว้เพียงความอาถรรพ์ของที่นี่แม้แต่ชาวบ้านชาวช่องที่อยู่ใกล้ๆแถวนี้ก็ยังอยู่ไม่ได้ย้ายหนีกันไปหมดซึ่งมันก็เกิดจากการกระทำอันอุบาทของแม่ชีจันนั่นแหละ อาถรรพ์แรงที่แม้แต่อาตมาถึงมรณภาพไปแล้วก็ยังบาดกลัวช่วยเหลือใครไม่ได้หรอกโยมเมื่อคืนที่ออกมาเตือนโยมเองก็ยังไม่ฟังเลยเอาเถอะใกล้เช้าแล้วจงรีบกลับออกไปจากที่นี่แล้วจะได้กลับเข้ามาอีกนะพูดจบพระภิกษุรูปนั้นก็เดินกลับทางเดิมค่อยๆเลือนหายไปกับความมืดสุดท้ายปล่อยให้ทั้งสามถึงกับนิ่งอึ้งสรุปแล้วแม้แต่พระที่เจอก็ไม่ใช่คนหรอกหรือนี่ พอแสงแรกของวันใหม่โผล่ขึ้นจึงได้เห็นว่าบรรดาหุ่นปั้นที่เห็นมันลุกขึ้นมาเมื่อคืนตอนนี้กลับเข้าสู่ที่เดิมเราไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นแม้แต่ร่องรอยแตกหักจากการโดนยิงและโดนควายธนูฟัดยังไม่ปรากฏให้เห็นคงมีเพียงรอยถูกยิงตั้งแต่ที่อนันต์ยิงในตอนแรกเท่านั้นมันจึงเป็นอะไรที่น่าแปลกอยู่มาก พรานศิลป์ไม่รอช้ารีบพาคณะออกจากวัดร้างแห่งนี้ในทันทีโดยมุ่งไปตามทางที่พระภิกษุชี้บอกเดินทางกันไม่นานจึงได้พบกับศพทั้งสามคนจริงๆด้วยสภาพที่ดูแล้วมันน่าสลดใจยิ่งนักร่างคงจะตายมาได้ไม่ต่ำกว่า2 วันมีร่องรอยการกัดแทะเศษซากเกลื่อนจนให้เคลื่อนเห็นอาเจียนออกมาการเข้าป่าของกลุ่มพรานคนเมืองในรอบนี้ต้องสูญเสียไปถึง3ชีวิตจากอาถรรพ์ในพงไพร